ไม่จู้จี้เรื่องความรักนะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนตามมาแอบดูมือเขากันนะครับสำหรับคนที่อยากได้คู่ที่ไม่จู้จี้ไม่จุกจิกเรื่องความรักเนี่ยให้ดูเส้นนี้เป็นหลักนะครับเส้นใจเขาเนี่ยจะวิ่งมาหยุดนะครับที่เนินเสา นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ ปลายของเขาเนี่ยก็จะแตกเป็นปากซ่อมที่ไม่แยกห่างจากกันนะครับเป็นปากซ่อมที่ลักษณะที่ติดกันนะครับคนพวกเนี้ย จะไม่จู้จี้ไม่จุกจิกไม่ถามมากเรื่องความรักนะครับและเขาก็เป็นรักที่มั่นคงนะฮะ สมมุติว่าคนรักของเขาเนี่ยตายจาก หรือเลิกลากันไปนะครับจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายเขามักจะอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีรักใหม่ นะครับคนพวกนี้จะมีความมั่นคงในความรักนะฮะสังเกตว่าปลายซ่อมจะไม่แยกห่างนะครับสำหรับเส้นนี้นะครับจะอยู่ในหนังสือศาสตร์ลายมือนะครับเล่มที่2นะครับ